เพราะว่าตอนที่เรือไปช่วยอะเรือมันหงาย คว่ำลงแล้วคนอยู่บนท้องเรือ เรือที่เอสมารีนเขาไปช่วยมาอยู่ต้องต้องไปถาม ช่วงเวลา อันนี้ไม่รู้
บางทีก็เขาไม่ต้องมาจ้างให้เราเรือเรารับอย่างเงี้ยเขาก็เรือมีเรือรับส่งของเขา อืมแต่เหตุการณ์น่ะคลื่นลมมันเป็นแบบเนี้ยเนี่ย มันจะไปอยู่กันรอดอะไร มีลมอ่ะ แต่ทีนี้ว่าเราต้องพรบอ่ะ เราก็ต้องจำกัดเรื่อง safety ได้แค่แปดคน ที่เห็นไอ้ท่านั้นไหมอันนั้นก็คือท่าอะไรว่าไซโลอะไรอะ
ครับ ครับ
ไอ้ตรงที่อยู่ตรงศรีราชาฮาร์เบอร์อะไรนั่นน่ะ
ครับผม
แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นฮาร์เบอร์ ไอ้ท่านู้นน่ะจะอยู่ประมาณช่วงระหว่างกันนั่นแหละครับผม
ครับ อ๋อ
นั่นแหละครับผม
การให้ฟังหน่อยครับการเป็นยังไงครับ
เออมันก็คือว่าทางบริษัทอะทางบริษัททางบริษัทของเจดบริษัทเรือเจดอะ
ครับ
เขาเขามาแจ้งกับทางเรา
ครับผม
ว่าให้ไปช่วยทางทางเรือที่เขาเกิดอุบัติเหตุไอเรือไดมอนด์อะไรอะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยเราก็วิ่งไปช่วยเขานั่นแหละครับแล้วเราก็รับคนกลับฝั่ง
ประมาณกี่คนครับพี่
ตรงนี้ผมไม่ทราบมันเวรน้องชายพอดีเลยอะ
อืมแล้ววันที่เกิดเหตุนี้คลื่นลมแรงไหมครับ
มันก็พอมีมั่งอะครับผม
อืมแล้วเรือที่เขาโดยสารไปนี่เป็นเป็นเรือเกี่ยวกับทำอะไรครับ
เรือเร็วก็คือว่าเรือเร็วแต่เขาจะเป็นเรือของเรือของบริษัทเขาวิ่งรับส่งคนอย่างเงี้ย
ครับผม อ๋อรับส่งพนักงานบนขึ้นเรือ
อ่าของของบริษัทผมนี่ก็คือจะเป็นแบบบริการงานอย่างเดียว
อืม
แต่ของเขาของเขาก็คือว่ารับส่งลูกเรือขึ้นฝั่งอะไรแบบเนี้ยเป็นเรือบริษัท
ครับแล้วพี่ คาดว่าสาเหตุเกิดจากอะไรครับพี่ที่ทำให้เรือคว่ำ
มันอาจจะมีคลื่นลมอะไรก็ได้ครับผม
อืมครับ
เพราะเรือมันอาจจะแบบว่าพอโดนไปปุ๊บแล้วมันอาจจะมีคลื่นลมอะไรแบบเนี้ยแล้วมันอาจจะพลิกหรือว่าน้ำมันเข้าไปอะไรแบบเนี้ยแต่เรือเขาสภาพดีมากนะครับผม
ครับผมแล้วเบื้องต้นมีมีผู้ได้รับบาดเจ็บอะไรบ้างไหมครับ
ไม่มีครับผม
ปลอดภัยดีทุกคน
ปลอดภัยดีทุกคนพอขึ้นมาได้เสร็จอะไรเสร็จเขาก็มีดมยาดมมั่งก็แค่ธรรมดาอย่างเงี้ยครับผม
อืมครับผม
มันไม่มีอะไรมากอะครับผม
ครับ
มันผมอุบัติเหตุอะ
ครับ
เพราะช่วงนั้นอะตรงเกาะสีชังมันมันถ้ามันไม่มีเรือเข้าน้ำก็จะเข้ามามันก็จะบังมันไม่มีอะไรบังอย่างเงี้ยคลื่นมันอาจจะตีพลิกมาเพราะเป็นเรือไฟเบอร์ลำไม่ใหญ่ครับผม
อืม ครับสำหรับเหตุการณ์นี้ถือว่าโชคดีไหมครับที่ที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
มันก็ต้องโชคดีเพราะถ้าเรือผมเนี่ยเป็นลำใหญ่แบบนี้ใช่ไหมโอกาสตีมันจะคว่ำยาก
ครับอืม
ไอ้ลำสีส้มเนี่ยแต่ทีนี้ว่ามันนั่นแหละผมว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยมากกว่า
ครับผม
ไม่ใช่มันเกิดจากการความประมาทหรือความอะไรทั้งสิ้นนะ
ครับ
ผมว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยอะ
ครับผม
บางทีอะครับผม